สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะฮะพามาอยู่ที่ฟาร์มน้าแป๊ะฟาร์ม MU-X โดยน้าแป๊ะนะครับ อีซูซุเมโทรหัวลำโพงนะครับ วันนี้มาส่งมอบความสุขส่งมอบรถ MU-X นะฮะคันที่ครอบครัวที่85นะฮะ
ใช่ครับ
ให้กับพี่น้ำตาลนะฮะมาจากระยอง
ใช่ครับ
เหมารถตู้มาเลยครับรถตู้จอดไหนอะ เหมารถตู้มาเลยนะครับวันนี้ แล้ว
รถตู้เลยใช่ครับตอนนี้รถตู้ออกนอกพื้นที่แล้ว
ฮะ แล้ว อ๋อ
ลูกค้าได้รับรถเรียบร้อยเลยออกนอกพื้นที่เลยยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ
ฮะ เดี๋ยวนิดนึงอันนี้
ครับ
แนะนำนิดบอกนิดนึงอันนี้คุณพ่อหมาด
กลับมาแล้วจาก
<laughs>
หายเงียบไปประมาณ10 วัน
ได้เฟิร์นน้อยใช่ไหมครับ
เนาะ เฟิร์นน้อยใช่ครับเฟิร์นน้อย
เฟิร์นน้อย <laughs> ชื่อน้องเลยครับ
น้องตอนนี้ชื่อว่าน้องโซ
อ๋อน้องโซดีใจด้วยนะ
ครับลูกชายชื่อน้องโซขอบคุณครับพี่แป๊ะ
คุณพ่อคนใหม่
เดี๋ยวเอาลูกมาออกกล้องด้วยครับ
<laughs>
เอาลูกมาทำงานด้วยยังไงฝากด้วยนะครับคุณพ่อต้องการ
ฮะ ฟาร์ม
เงินเลี้ยงลูก
MU-X โดยน้าแป๊ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอยู่ตรงสี่แยกวัดดวงแขนะครับอันนี้เป็นรุ่นพี่น้ำตาลมาออกรถเป็นรุ่น
ครับผม
Elegant
Luxury ครับพี่ Luxury
Luxury โทษ Luxury
ใช่ใช่ Luxury
โทษครับ
ต้องบอกว่า Luxury เนี่ยหาดูยาก
เป็น MU-X Luxury เกียร์ออโต้
ใช่ เกียร์ออโต้ใช่
อ๋อเพราะ น้าจำสัตว์คัน Elegant อยู่หน้า
ถูกต้องใช่ครับ
อันนั้นอีกครอบครัวหนึ่ง
อีกครอบครัวหนึ่งครับพี่แม่
<laughs>
ตัวนี้นะครับเป็นตัว Luxury ซึ่งหาดูยากเดี๋ยวเราจะมาพาชมรถรอบคันกัน
พาชมรถก่อน
เนาะว่า Luxury เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างเนาะ
ใช่ราคาก็โอเคนะครับ
ราคาโอเคตัวนี้จริงๆ Luxury ตัวนี้อยู่ที่ 1,304,000 บาทเอง
โอ้ไม่แพง
ไม่แพงเลยซึ่ง
ไม่แพง ออปชั่นก็โอเคนะฮะ
ดูภายนอกเหมือน Elegant หมดเลย
เหมือน Elegant
เหมือน Elegant หมดเลยครับความแตกต่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกัน
ได้เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นพาชมนะครับแล้วแป๊ะพาชม
ครับผม โอเคเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
เชิญนะครับ
ตอนนี้นะครับลูกค้ากำลังนะดูรถกันอยู่เนาะเดี๋ยวระหว่างนี้เฟิร์นขออนุญาตพาชมตัว
เดี๋ยวรอบรถก่อนก็ได้
MU-X ของเราตัว Luxury หน่อยนะครับขออนุญาตพี่น้ำตาลนะครับ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่ครับอาจพารอบ
สำหรับตัว Luxury ของเรานะตัว Luxury ของเรานะครับจะมีความคล้ายคลึงกันเกือบทั้งหมดเหมือนตัว
ดูด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้า
Ultimate เลยทีเดียวหรือ Elegant
เหมือนกันเลย
ถูกต้องครับด้านหน้าเหมือนกันเลยครับมีดีไซน์เดียวกันทุกอย่างเดียวกันเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED เหมือนกันนะครับซึ่งมี ไฟตัดหมอกเหมือนกันทุกอย่างดีไซน์เดียวกันนะครับและที่สำคัญครับ
นี่ เลขคุณนะเนี่ย
จ๋า
<laughs>
ถ้าส่งป้ายไปให้อ่ะแล้วแม่ถูกแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอโทษที
และที่สำคัญนะครับลูกค้าเกือบถูกหวยแล้ว
ป้ายมันวนมาครับ
คนชอบเล่นหวย
อ๋อเหรอโทษทีครับ
แล้วเรามาดูลายแม็กครับสำหรับลายแม็กของ Luxury นะครับ
ขอบเท่าไหร่นะฮะ
ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะฮะ
18นะ
ครับผมขอบ 18 ตัว Luxury
ยางบริดสโตนนะฮะ
เป็นยาง Bridgestone ครับ ตัว Luxury เนี่ยจะมีขอบยางแล้วก็ลายแม็กคล้ายๆกับตัว Elegant หรือตัวเดียวกันนั่นเองครับพี่แป๊ะครับ
อ๋อ
เรามาดูภายในครับสำหรับ Luxury นะความแตกต่างอยู่นี่เลยครับ เบาะนะครับจะเป็น two-tone three-tone เหมือนกันเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างครับฝั่งข้างคนขับจะเป็น manual
Manual เหรอ
แต่ฝั่งคนขับ
ถ้าฝั่งคนขับเป็น8ทิศทางเหมือนกัน
ไม่ใช่ครับ6 ทิศทาง
4 6ทิศทาง8 ดิ
ตัวนี้ 8 6ก็ไม่ใช่พี่6ทิศทางพี่ 6 ทิศทางครับ
6 ทิศทางเนี้ย
เนาะ
เป็นเบาะไฟฟ้า
ใช่ครับไม่บอกไฟฟ้าเหมือนกัน
แต่ด้านซ้ายไม่ใช่
ด้านซ้ายไม่ใช่
ถ้า Elegant น่ะ
Elegant อาจจะเป็นทั้งซ้ายขวาเลยใช่ครับ
ซ้ายขวาเลย
อ่ะด้านหลังนะครับจะมีลักษณะที่เหมือนกันเลยครับ แต่ที่แตกต่างครับ
Full black นะ ฮะ
ใช่ที่ชาร์จไฟ
ที่ชาร์จไฟ
นะจะมีในส่วนของตัว
มี
USB อย่างเดียว
ชาร์จเร็วก็มีไหม
ไม่มีแล้วครับใช่ครับ
ไม่มีนะ
สำหรับตัว Luxury นะจะเป็นตัวที่ชาร์จ USB อย่างเดียวนะครับ และนี่ครับเรามาดูด้านท้ายครับด้านท้ายดีไซน์ทุกอย่างก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ยกเว้นนี่ครับจะเป็นระบบ manual ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า
อ๋ออ๋อไม่ใช่นะ
ที่เปิดประตูหลัง นะครับ
ก็ Elegant
เนาะ นี่เจ้าของรถ <laughs> เจ้าของรถครับ
<laughs> ระวังนะลูก
โอเคปึ๊บปิดหรือปิดก็เป็นระบบ manual เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวโฆษณานี่เนี่ยนี่ฮะ ติดฟิล์มเหมือนเดิมนะฮะเจ้าเก่านะครับ
เจ้าเก่าครับอันติเมทของเรานั่นเอง
อัลติเมทนะฮะรับประกันเป็นฟิล์มนาโนเซรามิกรับประกัน10 ปีนะครับ ของที่ฟาร์มน้าแป๊ะนะฮะโดยน้าแป๊ะนะฮะติดฟิล์มแถมให้เลยนะทุกคันนาโนเซรามิก
ครับ
เลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถกันดีกว่าครับพี่แป๊ะ
เจ้าของรถฮะ สวัสดีครับพี่น้ำตาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวพี่น้ำตาลขออนุญาตให้พี่แป๊ะสัมภาษณ์พี่น้ำตาลนะครับ
สวัสดีครับ ได้ สวัสดีครับพี่ชัยวัฒน์สวัสดีพี่ดำรงนะครับ <laughs> พี่น้ำตาลมาจาก ระยอง
ระยองค่ะ
อ๋อเหมารถตู้มาเลยนะครับออกเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ใช่ 8 โมงค่ะ
8 โมงนะฮะ8 โมงมาถึงนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงได้ มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ใช่
เจอน้าแป๊ะที่ไหนนะครับ
เจอในเพจ MU-X อะค่ะ
มีไอแฟมิลี่
Family
อยู่ในนั้นนานยังครับ
ไม่ถึงปีแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองอ๋อเห็นคุณน้ำตาล inbox เข้ามาถาม
ใช่
ก็เห็นน้าแป๊ะดูน้าแป๊ะอยู่เหมือนกัน
ดูจ้ะตลอด
แล้วเป็นยังไงครับ
แล้วเข้าไปดูในเฟซน้าแป๊ะด้วย <chuckles>
อ๋อเหรอครับครับ
ใช่
น้าแป๊ะส่งรถเยอะมากบ่อยมาก
ใช่ ก็เลยลองตัดสินใจลอง คุย ลองโทรคุย
อ๋อฮะสวัสดีครับพี่โนดสวัสดีพี่ดำรงพี่ชัยวัฒน์นะครับตอนนี้กำลังสัมภาษณ์เพื่อนสมาชิกอยู่นะครับมาจากระยอง
ใช่
อำเภอเลยนะครับ
นิคมพัฒนาค่ะ
นิคมพัฒนาขับมานี่ก็แป๊บเดียวนะไม่ไกลนะครับ
ค่ะ
อยู่ไกลแค่ไหนเราก็ยินดีต้อนรับนะฮะจากฟาร์ม MU-X ของน้าแป๊ะ รถโอเคไหมครับ
โอเคมากค่ะ <chuckles>
โอเคมากรถเรียบร้อย
อยากได้รถครอบครัว <chuckles> ใช่
มีอะไรฝากเพื่อนๆได้นะครับคุณน้ำตาลอยู่ที่นั่นทำอะไรนะครับ
ร้านเสริมสวยค่ะ
อ๋อร้านเสริมสวย
แล้วก็แฟนตัดผมชาย 2 ร้าน
เจ้าของก็สวยนะครับ
<chuckles>
ฝากอะไรได้นะครับ
ก็ถ้าเกิดอยากดูรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มาก่อนมาถามน้าแป๊ะได้เลยเพราะว่าข้อเสนอดีมาก <laughs> ดีกว่าที่นู่นเลยต้องมาเอาที่นี่เลย
<laughs> ดีกว่าที่นู่นนะยังไงขอบคุณมากครับ
ใช่
ครับ อ๋อดูหลายๆที่เหมือนกัน
ดูค่ะดู ที่ระยองมันมีสองศูนย์ก็ไปดูทั้งสองศูนย์แล้วก็ถามเปรียบเทียบกัน
อืม อืม
แล้วก็น้าแป๊ะคุยดีดูแลดีกว่าเยอะ
ครับรถก็ส่งให้ดูนะฮะว่ารถพร้อมแล้ว
<laughs> ค่ะ
ครอบครัวมีกี่ท่านนะเนี่ย
เนี่ยค่ะแค่นี้เลย
แค่นี้เลยอ๋อทีนี้ไปเที่ยวสบายเลยครับ
ใช่ อืม
มีอะไรฝากร้านได้นะครับฝากร้านที่ระยองได้นะครับ
ฝากร้านเสริมสวยที่ระยอง <laughs> คง
<laughs> ขายสวยก็นึกถึง
นั่นน่าจะไกล
<laughs> แม้เอาคนที่ระยองก็ได้ครับเพราะในสมาชิกมีอยู่ที่ระยองก็เยอะครับ
ใช่ ค่ะ อยู่ที่นิคมพัฒนาค่ะร้านเสริมสวยแล้วก็ร้านตัดผมชายสไตล์วินเทจ
อ๋อวินเทจนี่น้าก็ตัดเหมือนกันนะวินเทจ <laughs> ยังไงขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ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 ครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ขอไมค์เลยครับขอบคุณนะครับ
แล้วตอนนี้เรา
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ยังไงนะแป๊ะก็ฝาก เพื่อนๆด้วยนะครับมีอะไรก็ inbox หาน้าแป๊ะได้นะฮะสอบถามเรื่องรถเรื่องการเข้าศูนย์บริการเรื่องเกี่ยวกับรถ m ิ X หรือรถ D-Max อะไรก็ได้นะครับโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดจะเข้าศูนย์ด้านหมายล่วงหน้าได้เลยฟาร์ม MU-X โดยน้าแป๊ะนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ by Isuzu Metro นะครับน้าแป๊ะดูแลอยู่สาขาหัวลำโพงนะครับ ก็พร้อมและ พร้อมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ชัยวัฒน์พี่ดำรงพี่โนดนะครับ พี่ธนวุฒินะพี่จตุพลนะฮะ วันนี้นะแป๊ะมาช่วงก่อนเที่ยงนะฮะ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ต้องระวังใส่แมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วเดี๋ยวนะแป๊ะก็คงไปถ่ายรูปกับพี่น้ำตาลนะฮะยังไงไลฟ์นี้นะแป๊ะขอฝากไว้ก่อน แล้วเฟิร์นมาลาหน่อย เดี๋ยวน้องเฟิร์นมีฝากอะไรไหม
ก็ ถ้าท่านไหนนะครับสนใจ Isuzu Mu X หรือกระบะทุกรุ่นของเราทักเข้ามาได้เลยนะครับ พี่แป๊ะนะครับ และทีมงานนะ น้องเฟิร์นน้องแคทน้องบอลพี่ทรายนะ
ครับ
เป็นผู้ดูแลให้อย่างเต็มที่นะครับ
เรามีเพจด้วยอีซูเมโทร
สาขาหัวลำโพง
สาขาหัวลำโพงนะครับทางด้านออนไลน์นะครับ
ครับสามารถติดต่อพวกเราได้นะครับทักมาผ่านพี่แป๊ะหรือทักหาพวกเราโดยตรงก็ได้ครับ
ได้ครับ ได้ครับน้าแป๊ะและทีมงานยินดีพร้อมให้บริการนะฮะยังไงไลน์นี้ลาไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ
มีอะไร inbox มาได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีคร
ดูแลสุขัภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ